ตงตงเบสโชว์เพลงหวานเธอเป็นแฟนฉันแล้ว ฟินจนฟีดแบ็กถล่มทลาย เป็นอีกหนึ่งคู่นักแสดงที่มีพรสวรรค์การร้องเพลงที่หลายคนชอบเลยสำหรับตงตงกฤษกรกนกธรและเบสรักวนีคำสิงห์ซึ่งทั้งสองได้มาออกรายการเจ๊คิมกินรอบวงของเจนนิเฟอร์คิมและโชว์การร้องเพลงตามธรรมเนียมรายการสำหรับการมารายการครั้งนี้ตงตงและเบสได้ร่วมร้องเพลงเธอเป็นแฟนฉันแล้วของวงกลากับเจนนิเฟอร์คิมซึ่งแม้จะเป็นโชว์ที่ค่อนข้างยากเนื่องจากทั้งสามมีคีย์การร้องที่ต่างกันแต่เราก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งสามศิลปินหลังจากที่ลงคลิปไปหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของทั้งตงตงและเบสรวมถึงพูดถึงการร้องเพลงในรายการพร้อมเชียร์ให้ทั้งคู่มีโมเมนต์แสดงคอนเสิร์ตหรืออีเวนต์ร้องเพลงด้วยกันหลังจากนี้ด้วยแม้ไม่ได้ทำงานหลักในฐานะศิลปินแต่ตงตงกับเบสก็เคยไปโชว์ความสามารถด้านการร้องเพลงในรายการร้องข้ามกำแพงมาแล้วและตงตงเองก็เคยมีผลงานเพลง You My Best ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันสำหรับคลิปข่าวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ